สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง โอกิ๊ฟ Channel ครับตอนนี้ก็ยังไม่กลับครับอยู่ที่ ลำปางครับผมก็คืออยู่ที่ตลาดทุ่งเกวียนครับอำเภอห้างฉัตรเนาะ พาท่านผู้ชมมาดูภาพบรรยากาศเนาะสำหรับคนที่มาช้อปปิ้งซื้อของฝากกลับบ้านกับอะไรเงี้ยไปฝากพี่ฝากน้องครับก็คือเป็นทางผ่านระหว่าง ลำพูนไปลำปางเนาะตรงดอย ดอยขุนตาลครับเดี๋ยวยังไงผมจะแพนภาพบรรยากาศเนาะนี่ก็คือด้านหลังของผมครับท่านผู้ชม ก็คือวันนี้เป็นวันอาทิตย์ นักท่องเที่ยวค่อนข้างจะเยอะครับ เนาะเดี๋ยวยังไงแพนภาพกับบรรยากาศในวันนี้เนาะมา พาท่านผู้ชมมาเที่ยวกันที่ ตลาดทุ่งเกวียนครับผม นะตรงไหนดี
ไปซอยนู้นตอนมันมีโคมอ่ะ
โอ้โห เดี๋ยวพาท่านผู้ชมเข้าไปแล้วกันครับสิบเอ็ดโมงแล้วครับตอนนี้
เอ็ดโมงจะเที่ยงแล้ว
อากาศก็
ร้อนแล้ว
เริ่มร้อนครับจากเมื่อเช้านี้ยังเย็นๆอยู่เลยครับผม
นี่เห็นไหมเนี่ยโคมอยากได้โคมอ่ะ เอาไว้ไปแขวนอยู่บ้านอ่ะสวยมากเลยช่วงเทศกาลปีใหม่เนี้ยนะ
นี่ครับ
โอ้โหสีสันบ้านเนี่ยสวยเลย เนี่ยเห็นไหมอ่ะแต่ไม่รู้ว่าขายยังไงนะ อืมอันนั้นพระสี
นี่ครับผม ขายยังไงครับเนี่ย
เป็นแบบนี้ขายไง อันนั้นห้าร้อยค่ะ ถ้าอันนี้หกร้อยสิบลูกเหมือนกันนะคะ
อ๋อ
อันนี้อันใหญ่อันเล็กอ๋อ เป็นอันใหญ่แล้วก็อันเล็ก
ถ้าเป็นอย่างเงี้ยถ้าเป็นอันอันเนี้ย
ต้องถามเขาดูก่อน อันนั้นหกร้อยอันนี้เล็ก อันนี้อันเล็กอ่ะ เท่ากันไหมเนี่ย
อันเล็กอันใหญ่ นี่หกร้อย
ใช่มันใหญ่ไง
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่
ตัวเล็กหน่อยก็ห้าร้อย
อืม พระสีมันจะสวยไง แต่ไม่รู้อันอันนี้ขายยังไงไม่รู้ หกสิบเหมือนกัน ก็หกสิบเหมือนกัน
หกสิบ
เขาก็ขายเป็นอันนี้เลย เป็นแบบว่า ราคาเท่ากันเลยกับกับเป็น
นี่โคเมียขายยังไงฮะ
ถ้าเป็นถุง
อ่าเป็นไซส์เล็กนี่ถ้ารับรับเยอะแพ็คนี้ก็สามร้อยห้าสิบแต่ถ้าเป็นลูกลูกละสี่สิบบาทค่ะ ค่าสีได้นะคะ
แพ็คก็สามร้อยห้าสิบค่ะว่ากี่ลูก
สิบจ้ะพี่
แล้วถ้าเป็นแพ็คใหญ่เนี่ยตัวใหญ่
ใหญ่นี่คือหนูขายเดี่ยวมันเจ็ดสิบบาทแต่ถ้าซื้อยกเซตก็สามเอหกร้อยห้าสิบ
หกร้อยห้าสิบ
โอเคครับ
อันนุ่งอาทมทมโถ
จะเว้นนกโขนกับมงพุ่ม
นี่บ่ อาทมโถ
อะไรเมื่อกี้พูดอะไร
อาทมโถ
อาทมทออัน
อาทมโถอันใหญ่อันใหญ่อ่ะอันใหญ่ฝั่งโน้นอ่ะถูกแต่ฝั่งนี้แพง
อืม
ร้านจะขายไม่เท่ากัน
เดี๋ยวก็เลือกไปเรื่อยๆก่อนครับท่านผู้ชมถ้าถูกใจอันไหนก็ค่อยซื้อครับผมเพราะว่า มันมีให้เราแบบเลือกเยอะมากครับ อย่าเพิ่งตัดสินใจซื้อครับก็ดูหลายๆร้านไปก่อนสอบถามไปเยอะๆก่อนครับ
อันนี้อยู่ มีเวลาไป แถวปากซางก็มีนะแต่ว่าปากซางไม่รู้ว่าเขาขายยังไง
อยู่ลำพูนก็มี
เนาะแต่ปากซาง ไม่ได้เลือก ฮะ เลยไม่มี อ๋อเขารู้แล้วอันนี้มันก้อนเล็กขนาดแค่นี้เองที่ว่ามันขายสามร้อยห้าสิบ นี่อันใหญ่นั้นที่มันห้าร้อยนั่นแหละ เดินไป เดินประเพาะเจียง
ของเยอะมากครับท่านผู้ชมสำหรับ
ของฝากสวยๆ
เครื่องสารก็มีครับท่านผู้ชม
สวยเนาะ
นี่ครับ
คนเฒ่าคนแก่
กระเป๋าสารก็มีนี่ไงนี่ก็มี ถามเขาดูดิ
เจ้าของเขาอยู่ไหนล่ะ
มาเดินมันอีกก่อนก็ได้
สวยมาก
ข้างหน้านู้นก็โซนของกินครับท่านผู้ชม ของกินของทานประมาณนี้ นี่ครับมีรูปก็มีครับ นี่ แกะสลักไม้ก็มีครับ
พี่พี่ อาจะไปดูสตรอเบอรี่ก่อน
ของเยอะมากครับท่านผู้ชม นี่ครับมีหลายโซนให้เราแบบเข้าไปหาได้ครับ กล่องก็มีครับ
แกะสลัก
งานไม้ก็มี
นกแก้วห้าสิบเอ็ดค่ะห้าสิบบาท ประดับบ้านประดับสวน อันนี้คืออะไรอ่ะ
เงา
มันทำอะไรอ่ะ
เงาเอาเป็นเครื่องประดับชนิดหนึ่งอาวุธโบราณ นี่ครับ
รูปปั้นยักษ์
รูปปั้นยักษ์โอ้โหนี่ฝั่งนี้ก็เป็นลูกแกะสลักไม้ครับเป็นรูปไม้
เอาไปนี่มันเจออกเอาไปปุ๊กกึก เนี่ยแล้วเจออกมันขามเขี่ยว วานตะวันกึกนำเจ้าวานเที่ยงไปเจ็ดสองแปดสองมาได้สักเก่า เออมันมาออก
ไม่รู้คนโซนของอะไร
บ้านมันนะเป็นยาวอีนั่นเอาเออมาปุ๊บ เป็นกำมาให้ได้สักสามต้น
พาท่านผู้ชมไปดูโซนของทานของกินแล้วกันครับ ทุ่งเกวียนไม่ได้มีแค่ ของใช้เนาะของกินก็มีเยอะแยะครับท่านผู้ชมของฝากเนาะเป็นของฝาก ของกินของฝากอะไรอย่างเงี้ยฮะนี่ครับ หลากหลายครับหลากหลาย เป็นตลาดที่ใหญ่มากครับท่านผู้ชมนี่ ภาพกว้างๆเนาะ
สองร้อยค่ะพี่อันเนี้ยมันจะถุงละโลนะคะอันเนี้ยมีสาม ข้าวสองก็ร้อย
บะมื่นกว่าก็มีพี่บะมื่น บะมื่นนะคะบะมื่นแค่หมูไหมลูกสามถุงร้อยนะจ๊ะ สามถุงร้อยแต่จะพี่หนุ่มไหมคะ
แค่หมูไส้อั่วอะไรนะคะ
ชิมได้จ้า ลองมาชิมกันได้นะคะ
เรามาชิมดูก่อนได้จ้าก๋วยย่างสมุนไพรมันน้อยแต่ละร้านไม่เหมือนกันเรามาชิมดูก่อนได้ค่ะแค่หมูสาม
นี่ แม่ค้านี่เป็นกันเองมากครับท่านผู้ชมชิมได้นะถ้าไม่ชอบก็ค่อยว่าอีกเรื่องหนึ่งครับผม นี่โอเคเดี๋ยวมาอีกโซนหนึ่งแล้วกันครับนี่
แวะดูก่อนได้ค่ะตัวไหนดีเจ้า
แบบว่าที่เราไปทอดเองอ่ะ
อย่าเพิ่งเข้าเนี่ยขยะ บ่ได้คือเข้าเตือน
อะไรนะ
มันมีแบบว่าเป็นแบบสดอะเราไปทอดเองก็มี
แวะดูก่อนได้นะคะ ขนมกะละแมสามห่อร้อยค่ะ บ๊วยก็มีนะคะชิมได้ค่ะ
ไกลไหม
ไม่ไกลแต่
ชิมเลย สตรอเบอรี่ก็มีครับนี่ ราคาตามป้ายเลยครับผม
แค่หมูสามร้อยค่ะ
ครับครับ
ถามได้นะคะพี่ดูก่อนได้ค่ะ ได้ชิมได้เลยนะคะขึ้นมาดูก่อนค่ะ คนอยากได้อยากจะเอากินหอมบอกหอมดองกะ ชิมได้จ้าบวยไหมคะ กระเทียมดองค่ะ
โอเคก็จะประมาณนี้ครับคร่าวๆเนาะสำหรับ ตลาดทุ่งทุ่งเกวียนครับอยู่ห้างฉัตร ลำปางเรานี่เองครับก็คือ เป็นที่ซื้อของ ของฝากแล้วกันครับผมกลับไปฝากคนที่บ้านครับก็คือมีหลากหลายให้เราเลือกครับ ของกินก็มีครับเสื้อผ้าก็มีเครื่องนุ่งห่มก็มีครับหรือ อุปกรณ์ เบ็ดเตล็ดอีกเยอะแยะครับก็ลอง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  ลองลองเดินสอบถามดูก่อนก็ได้ครับราคาก็ค่อยว่ากันอีกอย่างถูกใจก็ก็ซื้อไปเลยครับถ้าไม่ถูกใจก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวไงก็ขอฝากช่อง โอกิ๊ฟ Channel ไว้ด้วยนะครับคลิปหน้า อี พี หน้าผมจะพาท่านผู้ชม ไปเที่ยวที่ไหนยังไงก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าเนาะคลิป สำหรับ อี พี นี้ก็ขอขอบคุณและสวัสดีครับ